กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
กราบนมัสการครับปู่
อ่ะก็ขอเจริญพร โอปอผ้ารวยเบิกทรัพย์ หน้าขี้ พอไหว ก็ดีที่ได้มา ทำบุญณวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แล้วก็ เกี่ยวกับ โชคลาภวาสนาบารมีก็ดี สิ่งเหล่านี้ณสถานที่แห่งนี้ก็เป็นผลพลอยได้ ดวงมีวาสนามีก็ ขอให้ ญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง มีความโชคดีมีความสมปรารถนา ในข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวไปจงสำเร็จ วันนี้ก็ ได้มาถ่ายทำ อาตมาก็อนุญาต ให้ท่านทั้งหลาย ได้ถ่ายหน้าตาได้ถ่ายเต็มรถผู้เราอนุญาตอยู่ดอก ในส่วนนี้ก็ขอให้ญาติโยม ได้เข้าอกเข้าใจโดยทั่วถึงกัน ส่วนสำหรับ โชคลาภก็ดี หลายมื้อหลายเว้นหลายวันแล้วล่ะมีญาติโยมเพิ่นมาหา อันนี้คันบ่ใกล้ฮอดมื้ออีหลีกะ เป็นเรื่องอันนั้นอยู่สำหรับโชคลาภก็ได้ แต่ว่ามีญาติโยมเพิ่นมาหาก็เลยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่น ก็เลยไปเห็นของดี อันของดีนี่บ่แม่นความฝันดอก ของดีนี่เป็นความรู้สึก <laughs> อย่าง ของดีนี่เป็นความรู้สึกซื่อๆดอก อืมก็ได้ อ่าเขียนให้ เดี๋ยวจังทาย ลงให้ญาติโยมเบิ่งอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ใดครับ
ยี่สิบสองครับปู่
อืมก็เหลืออีกหลายมื้อหลายเว้นอยู่ ก่อนจะถึงโชคลาภใหญ่ก็ได้ สำหรับโชคลาภอยู่นี่ก็มีหลากหลาย คันในช่วงรับแขกแต่ว่าก็งดรับแขกตั้งแต่วันที่สิบสอง เมษายนจนฮอดปัจจุบันนี้ก็บ่ทันได้รับแขก <coughs> บ่ทันได้ทำพิธีหยังทั้งสิ้น แต่ก็อนุญาตให้สื่อกลางสะพานบุญ ช่อง YouTube ได้ถ่ายทำได้ตามความปรารถนาของท่านทั้งหลาย อาตมาก็ขอให้กำลังใจญาติโยมเด้อมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี เก็บเล็กผสมหน่อยไป อืม อาจจะดวงมีอาจจะบุญเฮามีก็สิมีโชคมีชัยดอกอืมนอนหลับก็สิฝันดี อ่านิมิตดีมีโชคมีชัยเทพเทวา อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีนำเฮาบ่แน่เด้เพิ่นว่าขอโชคขอลาภให้ขอนำเทพเทวาเพิ่นว่า อ่าขอศีลขอธรรมให้ขอนำพระนำเจ้าว่าซั่นอืมส่วนมากผู้เพิ่นไปขอโชคลาภปู่ศรีสุโธแน่ ย่าศรีปทุมมาแน่ปู่ย่าท่าเสด็จแน่เฮาแค่ระลึกถึง ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ทาง เพิ่นก็บ่ทันได้เปิดเนาะอืมระลึกถึงก่อนหลับก่อนนอนขอโชคขอลาภหาเจียฟันดีแล้วก็เบิ่ง ในมื้อนี้วันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง อืมให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเจไปไทยอีกเทื่อนึงเด้อจังใดก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน มีความสุขความเจริญทางแอดมินก็ดีทาง เอฟ ซี ก็ดีหลายท่านหลายคนมีความสุขความเจริญอายุวัณโณสุขังพลังเด้อเอา
สาธุสาธุ
อืม เอาดับกล้องไว้ก่อน ฟ้าดีเลย เดี๋ยวขอพระด้วยจัดให้อยู่
อ้าวอันนี่ก็เป็นแนวทางทางลอตเตอรี่นะครับเด้อมื้อนี้อ่าพอสวัยก็มีโอกาสมาชมเนาะครับเนาะอ่าบุญบารมีของปู่อ่าเพิ่นก็ได้เป็นแนวทางทางลอตเตอรี่นะครับเด้อของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ปูฤาษี
นะบ่สนับสนุนทาง
ปูฤาษีได้เข้าไปครับ
อ่าครับเป็นเป็นปู่ฤาษีนะครับเด้อเพิ่นให้มาอ่าเป็นแนวทางซื้อนะครับเด้ออันนี้บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับอ่าเอฟซีเข้ามาแล้วก็
กินแบ่งรัฐบาลได้เลย
เดี๋ยวมาจะอีก
หามไปไม่ได้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพอสวัยนะครับเด้อ คืออันนี้คือเป็นแนวทางของอันเฮากับมาได้โชคลาภแล้วครับเนาะปกติแล้ว ปูเพิ่นก็สิ ให้
โอ้ไม่ได้นะสัตว์จังสีจักเทียเด้อ
เป็นลายเส้นนะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ลอกออกมาจากพานนะครับพานที่ เห็นอยู่นี่คือ เป็น เป็นรูปพานโอ้นี่เลยครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วโอ้เห็นแล้วบาดนี้บางหันบ่ทันเห็น นี่นี่ครับเห็นบ่ครับนะ นี่นะครับเนาะ ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลยบัดนี้อันนี้คืออยู่อยู่ข้างพานนะครับเด้อ ในข้างพานเอาเฮากับเบิ่งแล้วก็ใส่วิจารณญาณการรับชมคือเป็นแนวทางของรัฐเลขรัฐบาลนะครับเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะเอารางวัลที่หนึ่งหลดเนาะบ่ต้องเอารางวัลน้อยๆเอาให้ร่ำให้รวยกัน ให้มีโชคมีลาภกันใหญ่ๆหลดนะครับเนาะอันนี้คือเป็นแนวทางที่ อยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลปู่ฤาษีนะครับเด้อ เพิ่นให้มามื้อนี้ก็เฮาก็มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชม เอา เดี๋ยว ไสวคนเดิมสิเฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้นะครับเด้อ เอาเป็นภาพนิ่งไปดีกว่าเนาะมันค่อยสิ บอดไหลหน้าไหลหลังอันนี้มือสั่นครับ มือสั่นงกงักอยู่ ครับนี่ครับเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งของปู่ฤาษีเพิ่นให้มานะครับเนาะ อ่าเลขเขาเรียกว่าพานนี่คือพาน พานโชคพานลาภนะครับเด้อ มาพร้อมกับตัวเลขที่เพิ่นแปลออกมาที่เพิ่นอ่าลอกออกมาแล้วก็สิเป็นตัวเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ อ่าเป็นสามตัวตรงๆเลยครับอ่าเพิ่นบอกว่าให้กลับอีกทางนึงแน่ว่าซั่นว่าอ่าพอสวัยก็ลืมกลับให้ขั้นกลับอีกทางนึงก็สิเป็นอ่าแปด เจ็ด แปดเจ็ดห้าเด้อครับเด้อ แปดเจ็ดห้าเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวเลขขึ้นไว้ให้เนาะครับเพิ่นบอกให้กลับเบิ่งทางนึงอยู่แต่ว่าก็ลืมไปอันนี้ของปู่ฤาษีเพิ่นให้มาที่สวัสดิ์สว่างธรรมบันดาลนะครับว่าอ่าคือเป็นตัวเลขที่ กลับหัวกลับหางอีกทางนึงนะครับเนาะกลับเบิ่งคักๆแล้วก็บ่ซั่นก็แคปหน้าจอไว้ก็ไปปีนเบิ่งกันเลยนะครับเพื่อถ้าบ่มั่นใจอันนี้คืออ่าทางอ่าปู่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์นะครับเด้อเพิ่นอ่า ให้เป็นแนวทางไว้ซื่อๆครับอ่าคือตามความหมายของเพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะครับเนาะอ่าบัดนี้ก็เฮาก็เอามาขอโชคขอลาภเพิ่นก็ให้มานะครับไปเพิ่นก็บ่ขีนศรัทธาญาติโยมทุกคนเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแต่ว่าตัวอยู่ข้างพานคือพานนำโชคเด้อครับเด้อ เป็นพานนำโชคเนาะอันนี้เพิ่นให้มาอ่าเฮาก็เบิ่งเพิ่นเห็นไว้เพิ่นเห็นอยู่นี่แหละครับเพิ่นก็เลยลอกออกมาให้เบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดสิเขียนก็บ่ฮู้นั่นคือกันครับคือเลยเอิ้นว่าเป็นพานนำโชคครับพานนำโชคเพิ่นก็ลอกเอาตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งเพิ่นญาติเห็นบ่ชัดนะนะเพิ่นลอกตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่สิพลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวคนเดิมครับไสวคนเดิมก็ มื้อนี้ก็มืดตึ๊บเลยครับมาอยู่นี่ครับยามใดก็มามืดยามนั้นก็สัวสิฮอดบ้านก็คือสิเด็กอยู่เนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังคืออยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะอยากให้ได้บุญวาสนาอยากเป็นสะพานบุญกับให้ทุกๆคนนะครับเด้ออ่าสะพานบุญของเฮานี่เป็นสะพานที่แข็งแกร่งนะครับเนาะอ่าลมพายุมากก็บ่โยกอิหยังมากก็บ่ติงนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีอย่างงามๆครับ